เมื่อวันก่อนได้ไปงานเปิดตัวของ Body Shop มา ซึ่งก็ประทับใจมากเพราะว่าช็อปใหม่เขาสวยมากจริงๆค่ะ ก็ตอนนี้ช็อปของเขาจะชื่อว่า Pulse Store ซึ่งช็อปเนี้ยก็จะเพิ่มความเป็นความรู้สึกมีชีวิตชีวาให้กับเพื่อนๆ เวลาที่เดินเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยอันนั้นก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือมันมันเพิ่มความน่ารักขึ้นมาอีก โดยที่จากเมื่อก่อนตอนเด็กๆมัธยมจำได้ไหมคะที่เราใช้กันเป็นแบบลิปมันกระปุกเล็กๆ แล้วก็แบบแล้วก็เปิดทากันอะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบมันก็ยังเป็นลิปมันกระปุกเล็กๆอยู่นั่นแหละ แต่ว่าความน่ารักของมันมีเพิ่มมากกว่าเดิมค่ะ ก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์สองตัวที่ได้จากทาง Body Shop มานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งตัวแรกก็จะเป็น Pearl Radiance Primer ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น Primer ทาก่อนแต่งหน้าเนาะ ตัวที่สองนะคะเป็น Lip and Cheek Dome ค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปาก อย่างแรกที่เราจะเห็นกันจากผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ก็คือ รูปลักษณ์ของแพ็กเกจเปลี่ยนไปเนาะ เพราะว่า จากที่เราเคยเห็นปกติ Body Shop จะเป็นอะไรที่เรียบๆ แล้วดูสบายตาอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มความน่ารัก โอเคค่ะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเนาะ ก็คือ Lip and Cheek Dome แกะเลย โอ้โห ใหม่จริงๆ ตัวนี้จริงๆแล้วชอบลายผลิตภัณฑ์มากค่ะ เพราะว่ามันมันคล้ายๆเต่าทองเนาะ เหมือนไหมเหมือนเต่าทอง แล้วก็ เอ่อสีสวยค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่ผิวออกขาวๆนิดนึงอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ น่าสนใจสำหรับสาวๆเลย เพราะว่าทาได้ทั้งแก้มและปาก เปิดออกมานะคะ ตรงนี้สังเกตได้ว่าจะเป็นสีชมพูเงาๆเนาะ ออกแบบ อมส้มเล็กๆนิดๆนิดๆนิดนึง เดี๋ยวลองทาเนื้อให้ดูก่อน สีพอทาแล้วจะไม่จะไม่ค่อยออกแบบ จะไม่ค่อยออกเป็นสีชมพูแรงมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากด้วย ก็คือพกพกอันเดียวใช้ได้ทั้งสองอย่างอะไรเงี้ย เติมระหว่างวันได้ สำหรับกลิ่นนะคะ ก็กลิ่นออกสตรอเบอรี่นิดๆ แต่สำหรับคนที่ชอบสีจัดๆ หรือว่าเน้นสีแรงๆอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ของคนที่ชอบสีจัดๆเท่าไหร่ ค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็น Pearl Radiance Primer นะคะ ก็อย่างที่รู้กันว่าตัวนี้เป็น Primer ไว้สำหรับ ลงรองพื้นก่อนแต่งหน้า เนื้อข้างใน อ่า ข้างในเป็นหัวปั๊มนะคะ ก็อันนี้ คือมีคนเคยแนะนำว่าอยากจะให้แกะไอ้เม็ดเม็ดนี้ออกมาให้ดู แต่คิดว่าทำแล้วคงเสียของไม่ทำดีกว่า นี่ อันนี้เนื้อออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะ กลิ่น กลิ่นหอมสะอาดสะอาดเหมือน เหมือนกลิ่นแป้งเด็กอะ ก็ ตัวที่เป็นเจลอะค่ะ ก็ให้ความชุ่มชื้นดี แต่ตัวที่เป็นเม็ดๆเนี่ยอาจจะเกลี่ยยากไปนิดนึงอะไรเงี้ย อาจจะต้องคนที่ คนที่จะลง ไพรเมอร์ตัวนี้ยังไงก็อาจจะต้องเผื่อเวลาสำหรับการลง เนื้อ ไพรเมอร์ตัวนี้นิดนึงนะคะ เพราะ ว่า
We'll do that.
เนี่ยมัน ถ้าเกิดเกลี่ยไม่ดีมันจะมีเป็นเม็ดๆที่แบบว่าผสมออกมากับตัวตัวเจลเมื่อกี้อยู่ โอเคค่ะ แต่เรื่องความชุ่มชื้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากตัวหนึ่ง ทีเดียว โอเค อ่ะ นี่ใช้เวลาการเกลี่ยนานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า พอเกลี่ยจนเนียนแล้วอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคทีเดียว สำหรับตัวนี้อะค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เลยที่น่าใช้สำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยแต่งหน้าแต่งหน้าน้อย หรือว่าเอาไว้เติมระหว่างวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ราคาไม่แพงมาก สามารถหาซื้อได้ตาม Bodyshop ทั่วไป ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวแห้งเนาะ ถ้าเกิดผิวแห้งเนี่ยใช้ตัวนี้แนะนำเลย เพราะว่าชุ่มชื้นมาก แต่ว่าอาจจะต้องเผื่อเวลาในการเกลี่ยนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็แต่ว่าสำหรับคนที่ผิวมันเนี่ย ก็ลองมองหาตัวที่มีส่วนผสมของ oil หรือว่าเจลอะไรเงี้ยน้อยลงกว่านี้หน่อย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วมัน มันชุ่มชื้นมาก
We'll do that.
อาจจะทำให้หน้าเรามันระหว่างระหว่างวันได้อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็หมดแค่นี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
And we'll do that repeatedly.